ปลาล้านตัว ว้าว หนึ่ง สอง สาม
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่กุ๊กอยู่ที่ทะเลสาบ
โอ้ กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่ที่นี่นะคะ มีปลาเป็นล้านตัว
โอ้ แล้วเราจะมาจับกันใช่ไหมพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่เราจะมาจับสักตัวสองตัวไปแป๊ะซะเฮ้ยไม่ใช่ วันนี้นะคะ เรามาเป็นคนดีนะคะ เราจะมาเอาอาหารให้ปลาล้านตัว
โอ้ก็แค่ให้อาหารปลา มันจะดูอลังการยังไงล่ะพี่กุ๊กกุ๊ก
เอ้าอาหารปลาธรรมดามันก็แบบไม่อลังการใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูอาหารของพี่กูนะคะ
ใช่
ภูมิใจนำเสนอ
โอ้โห
ยัง
นึกว่าจะเอารถให้ปลากิน โอ้ย พี่ กุ๊ก เดี๋ยวก่อนพี่กุ๊ก อันนี้มันให้ปลาวาฬกินไหมพี่กุ๊ก
ฮะ
มันมาใหญ่อลังการนี่นะ
ใหญ่มากแบบโคตรหนักเลยดูสิ เนี่ย
เหมือนซานต้าเลย
โอ้ยอันนี้นะคะเหมาะแก่การจะให้ปลาแบบจำนวนเยอะแบบนี้เลยนะคะทุกคนก่อนจะไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้วไปดูกันเลย
นี่เขาเรียกอะไรพี่กุ๊กกุ๊ก
เป็นขนมข้าวโพด
ที่เขาให้อาหารปลากันหรือเปล่า
ใช่ หุยหอมมาก
โอ้พอแกะแล้วสีสันมันสดใสกว่าถุงมันขุ่นอะ
ใช่ ดูสิ
คนกินได้ไหม
โอ้
ไม่ใช่นะ กุ๊ก
ดู
แย่งปลากินแล้ว
หรอ หมาอยากกิน
เดี๋ยวมากินนี่พี่กุ๊ก อยากกินเลยพี่กุ๊ก
เอ้ยไป โอ้ย
กินระหว่างทางพี่กุ๊กอิ่มแล้วไหมน่ะ
ทุกคนนี่หนักประมาณ10 กิโลได้ นี่ทุกคนที่นี่นะคะปลาเยอะแบบเยอะมาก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 เลย เราก็เลยเอาอาหารที่เป็นอะไร เดี๋ยวขอกิน
ไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวอยู่
โอ้โหพี่กุ๊กกุ๊กเต็มเลยนี่เต็มเลยพี่กุ๊ก
เยอะมาก
ไหนลองโยนด้วย
ลองโยนสีนี้นะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้ จะลองให้แบบนี้ดู อ่ะนะ หนึ่ง สอง ปิ้ว อุ้ยเหมือนของเล่น <laughs> เหมือนน้องกี้ของเล่น
ให้กับมือเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
ตัวนี้หน้าตาน่ากลัวตาแดงมากอะ แค่แบกมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ
โอ้ก็มันหนักซะขนาดนั้น
กินน้ำ
เฮ้ยจะดีเหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
ทำไมอ่ะ
น้ำมัน ไม่สะอาดมั่ง แล้วพี่กุ๊กฝากอะไรไว้เนี่ย
แล้ว อ๋อ นี่เลยเบียร์ชินจัง
ฮะ มันมีเหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่เป็นเบียร์ของชินจังนะคะพี่อูสั่งมาจากแบบอินเทอร์เน็ตนะไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองแกะกินก่อนขอแบบน้องปลาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะหิวน้ำนี่อันนี้นะคะแก้วเบียร์ของชินจัง แล้วเราก็ ใส่น้ำก่อนนะ
ก่อนยอดขึ้นอยู่นู่นนะครับ ล่องขึ้นแล้วก็ขยับเข้ามา
นี่แล้วก็เทเบียร์ลงไป โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เหมือนอีโน่นะพี่กุ๊ก
เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้ว รีบดูด อะไรเนี่ย เบียร์ชินจังทุกคน
รสชาติเป็นไงพี่กุ๊กกุ๊ก
รสชาติเหมือนอีโนรสส้ม เอาละค่ะทุกคน
เอายัง วินาทีสำคัญ
เอ้ย
แทมทะละแลมแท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 ม
ทำ
อ้าว
A few moments later.
ดูสิจะใช้เวลากี่นาทีหมดพี่กุ๊กเนี่ย ไอ้ที่มันเป็นแพมันไม่กล้ามามันเหมือนเป็นพื้นเรือก่อนเป็นท้องเรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยมันจะไปอยู่ที่มันเล็กๆน้อยๆอ่ะ โอ้มันจะระเบิดเวลาพี่กุ๊ก อ๋อ อ๋อระเบิดหมดแล้ว โอ้ย จิบน้ำสบายใจเฉิบเลยพี่กุ๊ก
ทุกคน
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว จากเมื่อกี้นะคะอาหารแบบอืดเต็มเลยปลาเขาไม่กล้ามากินเลยอ่ะดูสิดูอาหารแบบอืดแบบดื้อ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 มากเลย
นั่นใครเนี่ยพี่กุ๊ก
แม่พี่กุ๊กกุ๊กอะไรนะ ทุกคนไปแล้ว เขาเริ่มมาแล้ว
เขาจะกินแต่แบบที่มันเป็นขอบๆพี่กุ๊ก
เขากลัวไง วิแต่ตรงนู้นนี่บุ๊บปั๊บเลยนะ ที่แม่พี่กุ๊กกุ๊กอันโยนอ่ะดูสิ โอ้โหเหมือนระเบิด
ไงมั่ง
ระเบิดเวลา
เขาไม่ยอมมากินปลาเขาไม่ยอมมากินอาหารเขากลัวเปลี่ยนตัวมา
ไอ้ที่เป็นแพมันก็จะเป็นแพอยู่เลยพี่กุ๊ก
ใช่เขาไม่กล้ากินตรงนี้
เขาไม่กล้ากินตรงนี้แต่เอาไปเลยไปลูกหาไปกินกัน
โหฝั่งนู้นบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยพี่กุ๊ก
โอ้ ให้
ทุกคนคะตอนนี้นะคะที่พี่กุ๊กกุ๊กเทไปแบบมันเป็นแพอะปลาไม่ยอมกินเลยค่ะแต่เขาจะกินอะไรที่มันเล็กๆใช่ไหม
เขาจะกินแบบ ที่มันไม่กระจุกกันเป็นแผงใหญ่ๆอ่ะเขากลัวแผงใหญ่ๆอ่ะ
ใช่งั้นแสดงว่าตรงนี้ไม่ work เดี๋ยวเราย้ายอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นจุดน้ำตื้นไป
ตรงนู้นพี่กุ๊กนะตรงไปตะลิงอ่ะ
นี่ทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนมุมมาให้ตรงนี้แล้วนะคะตรงมุมน้ำตื้น
เดี๋ยวก่อนพี่กุ๊ก
อะไร
เอากล้องนี่ไลฟ์สดด้วย
โอเค
นี่ถอยมาใหม่เกือบแสนเนี่ย
โอ้ GoPro เลยนะคะ
GoPro รุ่นใหม่ GoPro 9
GoPro รุ่นใหม่โอเคนี่เอานะ เดี๋ยวเราจะให้
เฮ้ยอย่าไฟสองหน้าพี่กุ๊กตกใจ
อ่ะเราจะให้แบบนี้นะคะนี่ก่อน หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย ไปแล้วพี่กุ๊ก
เฮ้ย
กล้องตกน้ำหายไปแล้ว
กล้อง เฮ้ยกล้องตกเดี๋ยวนะ เฮ้ย
พังแล้วนะพี่กุ๊ก
พังแล้วมั้ง